แบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา ประเดิมเบลเยียมโปรลีก ลงสำรองครึ่งเวลาหลัง ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมคลิปครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยครับ ศึกฟุตบอลจูปิแลโปรลีกเบลเยียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โอเอช ลูเวินบุกเยือนทีมแกร่งอย่างเก้ง โดยเกมนี้แบงค์ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาดาวยิงทีมชาติไทยมีชื่อสำรอง เกมในครึ่งแรกเจ้าถิ่นเล่นได้เหนือกว่าและขึ้นนำก่อน1-0จากไรอันเฮเนนที่ซ้ำลูกยิงจุดโทษของตัวเองเข้าไป เข้าสู่ช่วงครึ่งเวลาหลังออสการ์กาเซียกุนซือของ OH ลูเวนส่งศุภณัฏฐ์ เหมือนตาลงสนามในนาทีที่ 72 โดยเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งซ้ายก่อนที่เจ้าแบงค์ จะมีส่วนกับประตูตีเสมอ1-1โดยการจ่ายให้ยอนทอสไตสันส่งต่อให้โจนาธานบรุนส์ยิงตุงตาข่ายในนาทีที่ 85 อย่างไรก็ตามในช่วงท้ายเกมเจ้าบ้านได้เพิ่มอีก2ประตูในนาทีที่ 90 และในนาทีที่ 90+5 จบเกมเก้งเอาชนะ OH ลูเวนไปด้วยสกอร์3-1เก็บเพิ่มเป็น 24 คะแนนอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วน OH ลูเวนแพ้เป็นนัดที่ 3 ติดต่อกัน ปัจจุบันมี 12 คะแนนอยู่ในอันดับที่ 14 ของตารางคะแนน เกมนัดถัดไปของ OH ลูเวนครับจะมีขึ้นหลังจากโปรแกรมทีมชาติผ่านพ้นไปแล้วครับในวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายนเวลา 22 นาฬิกาครับ 4 ทุ่มตรงบ้านเราครับ เป็นการเปิดบ้านรับการมาเยือนคลับบรูซครับทีมในอันดับที่ 7 ของตารางคะแนน ก่อนจบคลิปนี้ครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ